สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหมัดมวยชาวนะนะนะไทยแลนด์ที่เคารพรักทุกคนถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกัน อัปเดตข่าวสารวงการกำปั้นโลกด้วยกันกับผมเช่นเคยนะครับ แอดมินหำใหญ่เจ้าของฉายาอนาคอนดาแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่เราทราบผลกันนะฮะครอฟอร์ดก็สามารถที่จะ เถลิงแชมป์โลกรุ่นที่ สี่ ได้สำเร็จนะครับ โดยการชิงกับ อิสราเอลมาดริมอฟนักชกชาวอุซเบกิสถานต้องบอกว่าตอนนี้แพ้ครั้งแรกแล้วก็เป็นอดีตแชมป์โลกไปแล้วนะครับแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ ในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์แต่ว่ากว่าที่จะเอาชนะเขาได้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเขาไม่ได้หมูอย่างที่หลายๆคนคาดการณ์อย่างที่หลายๆคนคิดนะครับประกบมาตอนแรกหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยสำหรับครอฟอร์ดแต่ที่ไหนได้โอ้โหต้องบอกว่าหืดจับจริงๆนะฮะหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับทั้งแฟนมวยทั้งกูรูอะไรต่างๆก็บอกว่าไฟท์เนี้ยมันควรที่จะออกเสมอมากกว่าหรือบางคนบอกว่าครอฟอร์ดสมควรที่จะแพ้ครั้งแรกด้วยซ้ำโดยเฉพาะคนนี้ครับเอ็ดดี้เฮิร์นหลังจากประกาศคะแนนเสร็จสิ้นเนี่ยกรรมการชูมือบอกเฮ้ยกรรมการชูมือผิดฝั่งเปล่าวะ <laughs> เรื่องนี้ครอฟอร์ดเขาก็บอกว่าเอ็ดดี้เฮิร์นเขาเป็นโปรโมเตอร์ของมาดริมอฟเขาก็พูดสร้างกระแสไปงั้นแหละทั้งที่แบบในใจจริงๆเนี่ยรู้ตัวรู้ดีอยู่แล้วว่าใครคือผู้ชนะเออเขาก็มั่นใจของเขานะสำหรับครอฟอร์ดนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมอ่าเผยความรู้สึกเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าเขาจะว่าอย่างไรบ้าง ผมรู้สึกดีมาก มันไม่ต่างอะไรกับตอนที่ผมชก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ อิสราเอลเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาก ซึ่งเรื่องนี้ผมรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะชกแล้ว แต่สิ่งที่ผมแปลกใจก็คือท่าทรหดของเขา การหลอกล่อของเขาทำให้ผมเสียสมาธิ เขาอดทนในแผนการชก เขาไม่ได้โจมตีแบบไร้ทิศทางเหมือนที่เราเห็นในไฟต์ก่อนๆ วินัยเขายอดเยี่ยมมาก ผมพยายามโต้กลับเขา แต่เขาก็ซ้อนแผนเอาไว้ เทคนิคของเขาเยอะมาก เขาอาศัยสวนกลับตอนที่ผมพลาดครอฟอร์ดนั้นดูจรัสแสงมากที่สุดก็ไฟต์นั้นแหละครับ ไฟต์ที่เขาสามารถเอาชนะออโรสเปนจูเนียร์ได้ จนคว้าแชมป์รุ่นเวลเตอร์เวทครบทั้ง สี่ สถาบันนะครับ เป็น Undisputed Champion ในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์แล้วก็สร้างสถิติเป็น Undisputed Champion สอง รุ่นคนแรกของโลกได้สำเร็จผมไม่อยากบอกนะว่านี่คือการต่อสู้ที่ยากที่สุดสำหรับผม การชกกับมีนแมชชีนยูริออคิสแกมบัว และโฮเซ่เบนาวิเดส นั่นผมคิดว่าน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากกว่า ผมอาจจะชนะน็อกได้ แต่ว่าการต่อสู้ครั้งนั้นก็ถือเป็นการต่อสู้ที่ยากอยู่แล้ว ผมใช้หมัดแย็บไปที่มาดิมอฟ ผมคิดว่าหมัดแย็บของผมทำให้เขาเจ็บไปตลอดทั้งไฟต์เลยนะ แต่เขาก็สามารถปล่อยหมัดขวาเข้าเป้าไปได้ สองสาม ครั้งมั้ง แต่มันก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไร เพราะมันสิ่งที่ผมนั้นเคยเจอมาหมดแล้ว เขารอโอกาสเขาเคลื่อนไหวเยอะมาก แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็พยายามตอบโต้ผมเหมือนที่ผมพยายามทำกับเขานั่นแหละครอฟอร์ดจะอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีในเดือนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันอย่างมากมายนะฮะในเรื่องคู่ชกคนต่อไปของเขา เพราะดูเหมือนว่าครอฟอร์ดนั้นเขาไม่ได้อยู่ในจุดพีคที่สุดของเขาอีกต่อไปแล้วเทอร์กี้อาราชิก ประธานของ General Entertainment Authority ในซาอุดิอาระเบียสัญญาว่าครอฟอร์ดจะยังคงอยู่ในแผนการเจอกับคาเนโลอันวาเรสหรือเวอร์จิลออติสจูเนียร์ต่อไป มันรู้สึกยอดเยี่ยมมาก การที่ผมได้เป็นแชมป์โลกถึง สี่ รุ่น เป็นหนึ่งในภารกิจที่ผมนั้นตั้งเป้าเอาไว้ และผมจะไม่มีวันยอมให้ใครมาขวางทางผมได้ เพชรก็ยังคือเพชรเสมอไม่ว่าจะอยู่ที่ใด และถ้าคุณมองแบบรอบด้าน ผมคือคนที่ได้รับการชูมือ ผมยังคงเป็นหัวแถว แล้วคุณต้องการอะไรจากเทเรนซ์ครอฟอร์ดคนนี้อีกเล่า นั่นแหละครับแฟนมวยคุณเห็นด้วยกับคำให้สัมภาษณ์ของเทเรนซ์ครอฟอร์ดเห็นด้วยกับความรู้สึกของเขาหรือเปล่า แล้วไฟต์ต่อไปคุณคิดว่าเขาควรเจอใครดีเอออยากให้เทเรนซ์ครอฟอร์ดเนี่ยพิสูจน์ฝีมือกับใครในสายตาของแฟนมวยนะฮะก็คอมเมนต์บอกกันด้วยกันละกัน แล้วก็อย่าลืมว่าหากคุณชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้นะครับ ผมขอกำลังใจกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยกันละกันนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าขอบพระคุณอย่างสูง แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ กราบงามๆครับ
You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math.